สวัสดีจ้าสดชื่นแจ่มใสเจอเสมอจันทร์อีกคือเก่ามื้อนี้ก็ เสมอจันทร์ได้ทำการ ให้ความรู้เยาวชน เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับสุขภาพที่ดีแล้วก็สิพาท่านทั้งหลายมาเบิ่ง พิเศษคือว่าเป็นไอ้ศาลประจำหมู่บ้านของเพิ่นเพิ่นสร้างแบบศิลปะ คล้ายๆเขมรนะจ้ะสมัยพระเจ้าชัยวรมันได้สวยงาม หลายๆท่านเพิ่นก็สิว่าเอ้า เป็นประธานอีหยังคืออะไรยังไงอย่างสิคืออะไรยังไง ทีนี้เป็นประธาน ชมรมกันเกาสีรุ้งชุมพลบุรีเกี่ยวกับ เพศทางเลือกคือว่าเกี่ยวกับผู้ชายที่รักผู้ชาย แล้วก็ เกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพ ของ HIV หรือว่า เกี่ยวกับการดูแลท้องไม่พร้อมให้ความรู้ ต่างๆนานา ก็ท่านสามารถที่สิไปเบิ่งใน YouTube เขียนคำว่าชมรมกันเกาสีรุ้งชุมพลบุรี ได้ เลยจ้าแล้วมันก็จะขึ้นจังสัน ตามไปเลยจ้าม้วนๆสดชื่นแจ่มใสไปเบิ่งข้างหน้าจ้า อันนี้ก็มาเรื่อยๆเด้อจ้า อันนี้ก็สิไปเบิ่งชาวบ้านเพิ่นก่อน ว่าเป็นจั่งใดในหมู่บ้านเพิ่น อันนี้ อีสานตอนล่างจังหวัดสุรินทร์จ้ะความเจริญ อันนี้ ขออนุญาตถาม สวัสดีจ้าคุณยายจ้า สวัสดีจ้าขออนุญาตถามแม่เด้อจ้า
จ้าว่างได
ศาลเจ้าต้นนานเพิ่นพากันความคิดเพิ่นเฮ็ดเองติเจ้าคุณยาย
เป็นจังไดก่อ
ว่าไปสิมาไอ้ เยี่ยมชมศาลเจ้าต้นนั้นนะจ้าขออนุญาตเยี่ยมชมเนาะ
บ่เป็นหยัง
จ้าสิมาเบิ่งเห็นงามดีแต่ขออนุญาตคุณยายก่อนจ้าคุณยายบ่ล่ะ
เออ จ้า มาแต่ทางใด
มาแต่ตอนเด็กน้อยสอนไอ้ การศึกษานอกโรงเรียนจ้า
อ๋อ
จ้าก็สิไปเบิ่งสถานที่เพิ่นสวยงามอะนะ
เอออันสถานเจ้าพ่อโบราณ
จ้า สถานเจ้าพ่อโบราณเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆจ้าคุณยายขออนุญาตจ้า
จ้า จ้า
จ้าข่อยกับคนแถวนี้นี่แหละจ้า
ดี
สดชื่นแจ่มใสพาไปเบิ่งเลยจ้า
<laughs> แถวใดล่ะ
แถวทางบางกระเบื้องอ่ะจ้า
ดี
จ้าพาเพิ่นมาเบิ่งให้คนเพิ่น ที่เพิ่นได้เป็นทางเลือกให้คนอื่นที่เพิ่นได้เห็นนะจ้า
เออคนนั้นศักดิ์สิทธิ์โพดดอกเนี่ยพ่อใหญ่นั่นน่ะ
จ้า ตามมาเลยจ้า เพิ่นเป็นชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ สวยงาม ข้างหน้านะจ้า ตามมาตามพร้อมกันเลยจ้า กสิตามไปเบิงเพิ่นได้สร้าง ไว้เป็นศิลปะแบบว่า เขมรโบราณ เหมือน พระเจ้าชัยวรมันนะจ้า งามงามเป็นการสร้างของหมู่บ้านนี่เด็กเห็นสิ่งแบบว่าคล้ายๆไอเดียใหม่ๆ แปลกๆ สถานที่เพิ่นก็เหมาะสม สถานที่เหมาะสมหลายจ้ะแล้วก็มีทางเลี่ยงออกจากนี่ เด็กวัยรุ่นหรือว่าคนในหมู่บ้านเพิ่นก็ประทับใจภูมิใจที่หมู่บ้านเพิ่นได้มีของสวยงาม การ ตามมาเรื่อยจ้ะต้นไม้กับต้นไม้กำลังตอนนี้ฝนตกลงมา ก็เขียวชอุ่ม พุ่มสวัย ก็เว้าผิดแน่ถึกแน่ไปจังซั่นละจ้ะ ตามไปเลยจ้ะ สถานที่เพิ่น อันนี้ก็ขึ้นทางพี่ ก็เหมือนว่าเฮาได้มาเที่ยวไอ้ นครโบราณคือการเพิ่นก็เฮ็ดจำลองมาเฮ็ดสวยงาม ได้ ชมตามกันไปจ้ะ นี่ต้นหางนกยูงถ้าว่าเฮา กินเม็ดเพิ่นสิมีดอกแล้วก็ หน่วยเพิ่นยาวๆลงมาแล้วแกะเม็ดเอาในใสๆอ่อนๆเพิ่นมากินก็แซ่บดี สิ่งแวดล้อมสวยงามจ้ะ ชื่นใจ ต้นไม้บริเวณรอบๆเพิ่น เป็นศิลปะ เขมรโบราณจ้ะ สวยงามความสามัคคีของหมู่บ้าน ที่ยึดเหนี่ยวทางใจ หลายคนก็มาด้วย เหตุผลต่างๆ ความเชื่อ ประกอบด้วยปัญญาจะเกิด รอยยิ้มเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีบางคนเพิ่นก็อาศัยความเชื่อหลอกคนก็มีคือกัน แต่ว่าความเชื่อเนี่ยก็ เปี่ยมไปด้วยปัญญาเฮาก็สิมีรอยยิ้มอันนี้ก็คือ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์สวยงาม นี่จ้ะ สถานที่เพิ่นสวยงาม ทางขึ้นทางลง เหมือนข่อยได้ให้ความรู้เด็กน้อย ข่อยก็ต้อง มีแรงบันดาลใจว่าซั่นมันก็ สิเกิดความเครียด อันนี้คือ เจ้าพ่อโบราณเพิ่นจ้ะก็ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาทุกท่านที่ได้มองเห็น ทุกท่านที่ได้เข้ามาชม จ้ะ สิ่งแวดล้อม โบราณของเพิ่น สวยงามสร้างได้สวยงาม ก็หมู่บ้านนี้ก็ บ้านยางชุ่ม อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์อีสานตอนล่างจ้ะ มาเยี่ยมชม ไปด้วยความสวยงาม จ้า กะอันนี้เอาไม้มาขาตั้งกล้องก็เฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจะเฮ็ดแบบไป คล้ายๆว่าลูกทุ่งลูกทุ่งแบบว่า แบบสบาย เป็น นางอัปสราร่ายรำ สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ให้การต้อนรับผู้มาเยือน ตรงสถานที่นี่ก็มีรอยยงรอยยิ้ม เวลาที่เว้าแบบว่าก็บางทีก็ลืมแหน่ก็มีจ้ะแบบว่า ก็เป็นเช่นนั้นเอง อันนี้ดอกไม้นี่แหละจ้ะดอกไอ้หางนกยูง สีแดงๆ สวยงามจ้ะนี่ต้นดอกหางนกยูง คันว่า พอแต่เป็นหน่วยแล้วก็สิมียาวๆ เป็นหน่วยมาแล้วก็แกะออกมาแล้วแกะกิน เด็กอีสานบ้านเฮาแบบว่าบางทีเพิ่นบ่ค่อยมีเงินมีหยังซื้อของกินเพิ่นก็มากินได้จ้ะ นี่จ้ะ สวยงาม สถานที่นี่ก็เหมาะแก่การเยี่ยมชม จ้ะเป็นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ นี่แหละจ้ะ เยี่ยมชมกันไป บางทีก็สิเงียบแน่เพิ่นก็สิว่าโอ้ย เพจ YouTube อิหยังน้อเงียบๆเว้าก็ ตะกุกตะกัก นี่นะจ้า ให้เยี่ยมชมกันไปเจ้าพ่อ โบราณ สวยงาม ประทับใจ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ปราสาท หิน แล้วก็ได้นำมา เพื่อ ได้มา สร้างได้มาคล้ายๆ เลียนแบบ ให้ได้เห็น ให้ได้ชื่นชมกันศิลปะขอมโบราณ เราก็จะได้ใช้ประโยชน์นำกันอย่างเต็มที่ จากก็ได้ชื่นชม สภาพ ที่เห็น เบิ่งกันไป ยาวๆแล้วจ้ะ งามๆจ้ะ ศาลเจ้าพ่อโบราณ ก็เหมือนกันใส่ชีวิตของคนเฮานางอัปสรา ในอดีต เพิ่นก็เป็นที่หมายปองหลายอย่าง จากบุรุษผู้ชาย สวยงามแล้วก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ของเพิ่นเป็นสาวงามที่จะต้องมารับใช้อยู่ในปราสาทโบราณ ก็ได้เกิด ได้เลี้ยงครอบครัวได้มีเงินเดือนได้ เผยแผ่ให้ญาติๆได้เพื่อก็ได้เสียสละมา ดูแล ทางเจ้านายเพื่อก็ได้ผลตอบแทน ข้อยก็ได้ มาชื่นชมแล้วก็ดีใจ ก็ชีวิตคนเฮาก็ ไปเรื่อยๆยังมีชีวิตอยู่ ก็สิมี เหตุการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมายบ่ว่าแต่ เรื่องราวต่างๆ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไป บางคนก็คิดปรุงแต่ง ในชีวิต ข้อยก็ เป็นปกติ ก็คือว่าฝึกไปฝึกไปจั่งซี้นะจ้าก็ ก่อนสิ จบคลิปก็ ขอบคุณ ร่างกายเจ้าของที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ ขอบคุณฝนฟ้าที่กำลังสิตกลงมาจักสิตกลงมายามใดก็บ่เป็นหยัง ก็ ธรรมชาติที่ดีแล้วการเดินทาง แล้วก็น้ำใจมิตรไมตรีที่คุณแม่เมื่อกี้เพิ่นก็ได้เว้านำเพิ่นก็ได้ให้ ความรู้ความหยังอันนี้ฝนก็เริ่มฟ้าก็ฮ้องครึ้มแล้วล่ะจ้า ก็ต้องระมัดระวังคือกันเพราะว่าคันเป็นจั่งซั้นก็สามารถผ่าลงมาได้จ้า ก็ถือว่าก็ได้จบสิ้นหรือว่าไก่ย่างถูกเผาอะไร <laughs> ข้อยก็เว้ากันไปก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวก็มีหลายเพราะว่าการ ฟ้า เป็นแหล่งล่อฟ้าต่างๆนานาก็ขอจบคลิป วันนี้ได้อจ้าก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆบางทีก็การเว้าก็กุกกุกกักกักแหน่จักหน่อยก็เว้าออกมาด้วยความแบบว่า คล้ายๆลูกทุ่ง คล้ายๆว่า พยายามทำให้ดีที่สุดนะจ้าก็มีข้อบกพร่องกันไปนั่นแหละจ้าบางคนไปของหุ่นหวยโอ้เว้าจั่งซี้อยากไปเว้าแทนเด้ว่า <laughs> มันก็ ใช้ชีวิตให้ มีความสุขว่าร่างกายนี่ก็ เป็นตัวถูกเพราะว่า จักสิป่วยจักสิเป็นอิหยังยามใดเพราะว่าได้เกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตกันไปก็ติดตามกันตอนต่อไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายสบายจ้า